การเล่นมีม 6 7 เนี่ยมันก็เริ่มที่จะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ เมื่ออะไรก็ตามที่มีเลข 67 เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการนับเวลา หรือว่าการนับคะแนนอย่างเช่น 6 ต่อ 7 หรือ Order 67
6, 7.
แล้วก็จะ 6 7 และลักษณะการเล่นมีมเนี่ยก็จะคล้ายๆกับมีม 69 หรือว่า 69 1 แต่ว่าจริงๆแล้วจุดพีคของมีมนี้เนี่ยจะมาจากยูทูบเบอร์ชื่อดังคนหนึ่งที่มีชื่อว่า Cam Rider เขาเนี่ยมาอัดเกมบาสทีมของเขาแมตช์หนึ่งในคลิปช่วงเวลา 13 นาทีเนี่ยผู้เล่นในสนามเนี่ยได้ชูตบาสไปแต่ก็ไม่ลง เขาเลยได้หันกล้องไปที่ฝั่งของคนดู แล้วก็เจอกับเด็กคนหนึ่งซึ่งเด็กคนนี้ก็ตื่นเต้นมากๆที่ได้เห็นกล้องก่อนที่เด็กคนนี้จะได้พูดออกมาว่า ซึ่งต่อจากนี้เนี่ยผู้คนก็ได้เอาฉากเนี้ยไปตัดต่อเนี่ยเป็นมีมใน TikTok อย่างมากมายและคือเด็กนี้ก็จะถูกมองว่าเป็นตัวอย่างของเด็ก Gen Z Gen Alpha ที่วันๆเอาแต่เสพมีมแล้วก็พูด 6 7 โดยมีทรงผมไอศครีม haircut ย้อมสีบลอนด์ซึ่งผู้คนเหล่านี้เนี่ยมักจะโดนอินเทอร์เน็ตเนี่ยล้อกันอยู่แล้วว่าเป็นพวกเด็ก Gen Z Gen Alpha ที่วันๆเอาแต่เสพมีมแล้วก็พ่นไปทั่ว แล้วคนประเภทนี้เนี่ยก็มักจะโดนเหมารวมว่าชื่อเมสันทำให้คนในอินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาได้ตั้งชื่อว่าเมสัน the 6 7 Kid แล้วก็ไอ้ท่าทางแบมือขึ้นลงเนี่ยมันได้กลายเป็น signature ของมีมนี้ไปเลยเนี่ย